นี่คือเวลาห้าโมงเย็นนะคะ ส่องออกไปนอกบ้านก็จะมืดแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะไปหลอกลุงเดฟนะคะ จะแต่งตัวหน้าผี ผีไทยนะคะ ใส่ชุดไทย ไปหาลุงเดฟว่าลุงเดฟจะทำหน้าตาแบบไหนนะคะ ตามไปดูกันค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะกิกกี้จะพาเพื่อนๆแต่งตัวเป็นผีไทยวันนี้วันฮาโลวีนตรงกับวันลอยกระทง หรือวันลอยกระทงตรงกับวันฮาโลวีนนะคะ ซึ่งเราอยู่ต่างแดนเนาะเป็นเมียฝรั่งนะคะทุกคนกิกกี้ก็เลยจะแต่งชุดไทย ในวันฮาโลวีนนะคะ จะแต่งชุดไทยในวันฮาโลวีนชวนฝรั่งไปลอยกระทง แล้วก็จะจะมาดูหน้าลุงลุงเดฟว่า react เห็นเมียแต่งชุดแบบนี้เป็นฮาโลวีนชุดไทยเขาจะมียังไง เดี๋ยวตามกิกกี้ไปดูเดี๋ยวไปแปลงร่างแป๊บค่ะ เริ่มแล้วค่ะทุกคนเหมือนมาก ทำไงดีคะ เครื่องสำอางอยู่ในกระเป๋าเราไปปฏิบัติธรรมมา เรายังไม่ได้เอากระเป๋าออกเลยอยู่ข้างล่างในรถเขา แล้วเราจะอะไรทาปากให้มันแดงๆล่ะคะ ตายแล้ว นี้ก่อนเนาะ ลองอันนี้ดูก่อน เผื่อมันได้ เผื่อมันได้ น่ากลัวหรือยังคะ นิดหนึ่ง น่ากลัวแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปดูว่าลุงเดฟจะรู้สึกอย่างไรกับหน้าตาแบบนี้นะคะ เหลืออีกอย่างหนึ่งคือลูก คือลูกนะคะ ก็จะ ลูกแม่ ไอ้แดงเอ้ย เราลงไปหาลุงเดฟกันนะลูก เป็นยังไงคะ พอได้ไหมฮาโลวีนปีนี้ Happy Halloween ลอยกระทง Day ค่ะ อืม ไอ้แดงเอ้ย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าลุงเดฟจะมีปฏิกิริยายังไงกับฮาโลวีนวันนี้ Beautiful. Oh.
They sound like blooming ho ho ho.
This is the Halloween.
Yeah, I'm really scared, darling. Ah.
<laughs> ลุงเดฟไม่ตกใจทุกคน ฉันอุตส่าห์เตรียมตัวมานานมาก